วัสดุตัวนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังดูคุณภาพของตัวหนังเขาสิครับ ไม่มีรอยไม่มีด่างนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดเลยสวยมาก ตรงดีไซน์ของตรงแอร์เนี่ยดีไซน์มันเป็นแบบรังผึ้งครับนะแล้วตรงนี้เป็นฐานของพลาสติกตัวสีดำ black gloss โอ้จังหวะเปลี่ยนเกียร์ smooth มากท่านผู้ชม ใช้ได้เลยคันนี้ มาดูด้านหน้านี่เลยครับ ดูโช้ค นะครับบูชยางใหม่ๆนี่มันใหม่ๆนี้เลย กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Civic FE ตัวนี้ Honda Civic ปี 2022 เป็นตัว 1.5 EL Turbo ครับ หรือเรียกกันว่า Civic FE ใครกำลังหาอยู่ทางนี้เลย QR Code บอย add ไลน์หาบอยครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอน คันนี้สีเทาดำนะเป็นเทา metallic นะครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน ตัวนี้ให้ไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟหน้าแล้ว แล้วก็จะเป็นตัวไฟ daytime นะครับ ไฟ daytime running light ตรงนี้ กระจังหน้าด้านหน้าครับ ก็ยังเป็นสีพื้นของตัวรถตัดกับสีของพลาสติกดำด้านครับ ได้ไฟตัดหมอกมา ไฟตัดหมอกเป็นแสงสีขาวครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางกันครับ ตัวนี้ให้แม็กเป็นแม็กขอบ 16 ครับ เป็นแม็กอลลอย two-tone ของเดิมโรงงานครับ two-tone จะเป็นสีเทา metallic กับสี zinc นะ ให้ขนาดยางมาที่ 215 55 R16 ครับ ยางปี 2022 ตามตัวรถเลยครับ ยางเหลือๆ ดอกเหลือๆ กระจกมองข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยว LED ที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วด้วย มือเปิดประตูครับเป็นสีเดียวของตัวรถ และยังมีตัวสัมผัส keyless ตัวนี้ สัมผัส keyless ตัวนี้เพื่อเปิดล็อกปิดล็อกประตูครับ ถ้าพกกุญแจอยู่เปิดล็อกปิดล็อกได้เลย แผงข้างประตูครับ วัสดุเป็นพลาสติกครับ ด้านข้างตรงนี้ครับ ชุดนี้เป็นหนังครับนะมือเปิดประตูเป็นสีเทา zinc แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ black gloss นะครับ มาดูโครงสร้างหลักกัน ตะเข็บเม็ดม้าครับ สวยงามมาก นี่เป็นเพจของตัวรถครับท่านผู้ชม นี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ MRHFE นะครับ Civic FE เนี่ยเขาดูตรงนี้เนี่ยที่เขาเรียกเนี่ยเขาเรียกตามรหัสตัวถังรถ ถ้าเป็นโฉมก่อนหน้านี้ก็จะเป็น FC ตัวนี้เป็น FE ครับ มาดูประตูหลังด้านซ้ายมือครับ แผงข้างประตูนี้เป็นหนังเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะต่างกับประตูหน้าแล้ว ตัวนี้เป็นสีดำด้านแล้ว ประตูหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำ black gloss มือเปิดประตูเป็นสี zinc ดูโครงสร้างหลักครับ นี่ดูตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ยเดิมๆอย่างนี้ สวยงามครับ มาดูตัวน้ำมันกันบ้างเติมน้ำมันอะไรได้บ้างสำหรับรุ่นนี้ โซฮอล์91 95 เบนซิน 91 95 นะครับ E20 E85 ครับตัวเทอร์โบตัวนี้โฉมนี้รุ่นนี้รองรับ E85 ด้วยนะครับซึ่งในโฉมก่อนหน้าเขาไม่ได้รองรับ E85 แต่ตัวนี้รองรับ E85 ไฟเบรกครับไฟเบรกท้ายได้เป็น LED มาครับนี่ได้ตำแหน่งมาทั้งหมด3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3ครับ ได้กล้องถอยมาเนี่ย กันชนด้านล่างเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยครับ ได้ไฟทับทิมมา ดูโครงสร้างหลักด้านหลังกันครับ ครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยครับ มาดูตำแหน่งน็อตบ้างนี่ น็อตสวยๆเดิมๆเลยเนี่ย อีกฝั่งกันบ้างครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับดูน็อตครับนี่ น็อตเดิมๆไม่เคยแกะเลยครับ ดูซุ้มยางอะไหล่กันมาท่านผู้ชมนี่ เครื่องมืออยู่ครบ ยางอะไหล่ไซส์พิเศษแล้วดูยางแนวทุกอย่างเดิมหมด สวยครับสวยเลย ช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่กระเป๋าแบบไซส์ใหญ่ๆ big ๆเลยนะ big ๆขนาดนี้เลย2ใบใส่ได้สบายถ้ากระเป๋าไซส์กลางๆก็3ใบสบายครับกระเป๋าสำหรับกระเป๋าเดินทางมาดูโครงสร้างหลักของประตูหลังด้านขวาครับ นี่ครับ สวยเดิม ประตูด้านหน้าครับเช่นเดียวกับประตูด้านฝั่งซ้ายครับมีตัวสัมผัสตัว keyless เปิดล็อกปิดล็อกประตูครับ แผงข้างประตู กระจกออโต้ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับตัวพับกระจกฝั่งกระจกแล้วปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ทางนี้ครับ มาดูโครงสร้างหลักกัน นี่เลยเนี่ย สวยๆเลยครับ ไป ชมหน้าห้องเครื่องกันถ้าดูหน้าห้องเครื่องอีกจุดหนึ่งถ้าสวยทั้งคันนะคราวนี้รถคันนี้สภาพป้ายแดงเลย มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกันโอ้โหคันนี้ถือว่าสวยสุดจริงๆนะผู้ชม ดูน็อตฝากระโปรงเลยเนี่ย ดูน็อตแก้มครับเพื่อนๆน็อตแก้มตัวนี้ครับ คานไฟครับนี่เดิมหมดเลยนี่ ทุกอย่างเดิมเครื่องสวยเหมือนจอดในโชว์รูมป้ายแดงเลย นี่ดูน็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงครับ ดูเครื่องยนต์เลยครับเพื่อนๆสวยกริบเลยคันนี้ ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบเขม่าไม่มีคราบอะไรเลยรถสวยมาก สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ขนาด 1,500 ซีซีเทอร์โบครับตัวนี้ให้แรงม้ามาที่ 178 แรงม้าค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมัน 14 15 16 กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ทำได้แน่นอนครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักในการเหยียบแล้วกันเหยียบแรงกดแรงมันก็กินเยอะแต่ว่าคันนี้ตอบสนองเรื่องคันเร่งแน่นอนครับใครลองตัวเทอร์โบแล้วชอบหรือว่า เคยใช้ตัวโฉมก่อนนั้นที่เป็นเครื่องเทอร์โบคอมเมนต์มาในใต้คลิปก็ได้ครับว่าตัวเทอร์โบซึ่งตัวไปเองเนี่ยบอยก็เคยลองมาแล้วใช้ได้เลยครับไปครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันครับไปเข้าไปอยู่ภายในเจ้า HONDA CIVIC คันนี้กันแล้วนะครับก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนเลยนี่หน้าคอนโซลวัสดุตัวนี้เป็นหนังนะครับเป็นหนังดูคุณภาพของตัวหนังเขาสิครับไม่มีรอยไม่มีด่างนะครับไม่มีรอยขูดขีดเลยสวยมากตรงดีไซน์ของตรงแอร์เนี่ยดีไซน์มันเป็นแบบรังผึ้งครับนะแล้วตรงนี้เป็นฐานของพลาสติกตัวสีดำ black gloss วัสดุตรงนี้ก็ยังเป็นหนังอยู่นะครับเนี่ยขอบนี่เป็นหนังนะที่เป็นลิ้นชัก ใส่ของนี่ครับก็จะเกี่ยวกับ ในถุงนี้มีอะไรไปดูไหนดูหน่อยขอดูหน่อยก็จะเป็นพวกสมุดคู่มือการใช้งานครับ นะ แล้วก็เอกสารนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคเลยต่อไปครับ นะ ตัวเบาะครับเบาะเป็นเบาะปรับธรรมดาครับเบาะเป็นเบาะสีเบจครับนะเป็นสีเบจออกเทาๆนะ สวยครับเบาะหนังที่เท้าแขนก็เป็นหนังเช่นเดียวกันอันนี้เป็นที่วางแก้วครับได้มา2ตำแหน่ง นะและอันนี้ก็ เป็นที่วางของใส่โทรศัพท์ได้ตัว power outlet มาครับแล้วก็ USB ครับส่วนตรงช่วงเกียร์เนี่ยมี step ตั้งแต่ตัว L ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ครับตัว P มีปุ่ม Econ ครับประหยัดพลังงานครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ใช้ได้เลยครับ แอร์ครับเป็นดิจิตอล auto ครับตัวกลางเนี่ยปรับ step พัดลมตัวริมสุดขวามือเนี่ยปรับอุณหภูมิครับอันนี้ก็ปรับ step ว่าจะออกขาหรือออกตรงไหน มาถึงหน้าจอวิทยุครับหน้าจอวิทยุดูบ้างเล่นอะไรได้บ้างนะขอดูที่ตัวเมนูก่อนก็จะมีเกี่ยวกับบลูทูธนะครับบลูทูธมี connect เกี่ยวกับเชื่อมต่อโทรศัพท์มัลติมีเดียวิทยุครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์นี่ครับใช้ได้เลยหรือว่าเชื่อมต่อกับ USB ตรงนี้ก็ได้ มาถึงพวงมาลัยและเรือนไมล์กันบ้างครับมาฝั่งซ้ายมือครับเป็น multifunction มีตัวปุ่มคำสั่งเสียงครับตัวนี้ control หน้าจอเกี่ยวกับตัวไมค์ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ตัวไมค์ แล้วก็ฝั่งขวามือครับเป็น cruise control มาดูเรือนไมล์ครับรถคันนี้วิ่งไปแล้ว 45,460 กิโลครับ 45,460 กิโลเนี่ยรถปี 22 อายุรถประมาณ 2 ปีตกวิ่งปีประมาณ 20,000 กว่า 22,000 23,000 ประมาณนี้ถือว่าน้อยครับถือว่าวิ่งน้อยเลยใช้ได้เลยคันนี้สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้มาค่อนข้างจะครบละมาดูด้านบนกันบ้าง ม่านบังแดดครับได้กระจกสองหน้ามา ไฟ2แผ่นที่2ตำแหน่งแล้วก็ฝั่งม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารก็ได้กระจกสองหน้ามา ใช้ได้ครับตัวนี้ตัว cruise control เนี่ยมันก็ยังมีตัว เตือนระยะประชิดด้วยแล้วก็ตัวเตือนออกนอกเลนครับตรงนี้ ใช้ได้ครับเทคโนโลยี option ให้มาครบเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับว่านั่งหลังแล้ว feel จะเป็นอย่างไรไปชมกันไปเข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ Civic กันแล้วครับก็ต้องยอมรับเลยว่าของเขาไม่ว่าจะเป็น gen ตั้งแต่ gen ไหนมา ดีไซน์ของเขาเนี่ยองศาของเบาะเนี่ยเบาะตัวเบาะที่รองนั่งเนี่ยทำมาได้ดีจริงๆนะ feel ดีครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร2ตำแหน่ง legroom เหลือๆ headroom เหลือๆเลยครับนั่งกัน2คนนี่เลยกางที่เท้าแขนมามีที่วางแก้วไว้ด้วยครับ แล้วก็ตัวเบาะเขาเนี่ยนั่ง3คนก็ยังไม่ได้อึดอัดนะแต่สรีระของเบาะท่านผู้ชมดูครับตรงกลางเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาเดินทางไกลๆจริงๆนั่ง2คนด้านหลังกำลังสวยเลย ไป เดี๋ยวไปลอง test drive กันลองขับขี่ดู178แรงม้าคันนี้จะแรงแค่ไหนไปชมกันครับไป มาครับเรามาลอง test drive เจ้า Civic คันนี้กัน FE นะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 เทอร์โบ 178 แรงม้า ซึ่งในตัวโฉมก่อนหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นตัว FC นะตัวนั้นจะให้แรงม้ามาที่ 173 มาครับเดี๋ยวดูช่องว่างของพวงมาลัยกันก่อนเลยนี่ปล่อยไหลเบาๆครับแล้วก็ยกซ้ายยกขวาครับนี่ แน่นตึบ อ่ะ โอ้โหแตะแล้วพุ่งเลย ใช้ได้เลย feeling ดีครับขับดีครับช่วงล่างแน่นเลย รถยังใหม่อยู่เลยครับท่านผู้ชม มา เดี๋ยวลอง เร่งดูสัก ช่วงระยะทาง200 เมตร นะครับ ขอสัก200 เมตรดูจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ครับนี่กดจมคันเร่งเลย โอ้จังหวะเปลี่ยนเกียร์ smooth มากท่านผู้ชม ใช้ได้เลยคันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปขึ้นหอยดูช่วงล่างกันดูใต้ท้องดีว่าใต้ท้องสวยงามขนาดไหนสำหรับรถใหม่ๆแบบนี้ไปชมครับไปมาครับเรามาดูช่วงล่างของเจ้า Civic FE คันนี้กันครับตัวนี้เป็นตัว 1.8 EL นะตัวนี้โฉมเนี่ยมีแต่ตัวเทอร์โบกับตัว eHEV นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวเทอร์โบครับ 1.5 เทอร์โบปลายท่อออกคู่ครับอย่างนี้เลยถ้าดูโช้คเลยครับท่านผู้ชมโช้คสวยๆเลยมันจะไม่สวยได้ไงรถมันปี 2022 อ่ะรถใหม่ๆเลยดีกว่าคันนี้นี่ ครับดูโช้คครับ ดูแผ่นซับใต้ท้องครับนี่ เดิมครับไม่เคยมีแบบขูดหรือว่าฉีกครับ มาดูด้านหน้านี่เลยครับดูโช้ค นะครับ ดูยางครับนี่ดูบูทยาง ใหม่ๆนี่มันใหม่ๆนี้เลย อ่ะอีกฝั่งกันบ้างครับ นี่ครับโช้คครับ แห้งๆเลยครับนี่ยางเพลาขับ บูทยางช่วงล่างถือว่าสวยแหละเพราะว่ารถเขาใหม่อยู่ครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับป่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Civic FE คันนี้น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับสำหรับคันนี้ Honda Civic FE ปี 2022 เป็นตัว 1.5 EL Turbo ครับใครหาอยู่ชอบถูกใจดูคลิปแล้วสวยคลิปขนาดนี้นี่เลย QR Code Boy add ไลน์ QR Code Boy ครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับถึงตอนสำคัญแล้วครับมาฟังเรื่องราคากันครับสำหรับคันนี้ครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง 748,000 บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจคันนี้ 748,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,500 บาท ได้เป็นเจ้าของคันนี้เลย 12,500 บาท เอาคันนี้ไปใช้ได้เลยครับ รีบทักไลน์หาบอยครับ สำหรับวันนี้ใครอยากได้อย่าช้านะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com